สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าว คำไหว คนโก้คือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็อยู่เรือนพี่น้องบ่มีเวียกมีงานอิหยัง คิดพ้อนอนอยู่ในห้องก็คิดพ้อคิดฮอดหมู่ว่าซั้นซะ คำไหวก็สิลองมาเล่า สิมาเล่าเรื่องว่าซั้นซะ ประสบการณ์ที่ไปเรียนอยู่วิทยาลัยการเงินภาคใต้ แล้วก็สิมาเล่าเรื่องหมู่ เรื่องหมู่ขายหน้าหมู่ว่าซั้นซะ โต โตหมู่น่าอาย <laughs> มีท้าวคำเผิ้ง ท้าวคำแสง แล้วก็ท้าวคำศรี เรื่องอับอายขายหน้าพวกเพิ่นน่ะสามคน สิเล่าสามคนพวกเพิ่นน่ะ <coughs> ก็สิ สิขอเล่าท้าวคำเผิ้งก่อนเนาะ ท้าวคำเผิ้งนี่ คนที่หนึ่งนี่บุคคลสำคัญ <laughs> ท้าวคำเผิ้งนี่ก็พวก พวกคำผง คำไหว คำใบนี่อยู่ในหอพักนี่ อยู่ในหอพักนอกเนาะ อยู่ในหอพักนอก คำแสงน่ะสี่คนอยู่ในหอพักนอกนำกัน คำเผิ้งน่ะอยู่หอพัก คำเผิ้งอยู่ อยู่หอพักแล้วอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้แล้วคือจั่งซั้นแหละ อยาก อยากออกมาอยู่นอก อยากออกมาอยู่นอกนำพวกคำแสง คำไหว คำผง คำใบ อยากออกมาอยู่นอก พอดีออกมาอยู่นำกันเป็นห้าคนบัดนี้ฮะ เรื่องท้าวคำเผิ้งฮะ อยู่บ่ได้แหล้วเนาะ มันก็น้ำในฟืนไฟอิหยังบางทีมันก็ยาก บัดนี้อยู่หอพักมันก็มีกฎระเบียบหลายอย่างหั้นนะ เพิ่นก็เลยอยู่บ่ได้ มาก็ขนเครื่องขนของออกมาอยู่แหล้ว อยู่นำกัน อยู่นำกันห้าคนเนาะ ห้องก็น้อยน้อย ห้องก็บ่ใหญ่ดอก อยู่นำกันมีมื้อหนึ่ง ท้าวคำเผิ้งหั้น เพิ่นโทรเงินเพิ่นเบิดมื้อนั้นฮะ เพิ่นโทรหาแม่เพิ่นมื้อนั้นฮะ เพิ่นก็ว่าขอเงินนำแม่หั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ลมโทรศัพท์นำแม่เพิ่นก็ขอเงินนำแม่ แม่ก็ว่าบ่มีแหล้วลูกเอ้ย ใช้เงินประหยัดอิหยังหั้นแหละ คือพ่อแม่นั่นแหละไปเรียนก็เนาะ เพิ่นก็อยากให้ประหยัดหั้นแหละ ไปบ่ให้ไปเล่นไปเที่ยวดุหลายนะ คำเผิ้งเพิ่นเป็นคนใช้เงินแบบเปลืองเนาะ ใช้เงินแบบจ่ายบ่อั้นนะ แบบเสี่ยเผิ้งหั้นนะ เพิ่นเปย์ว่าซะ เห็นผู้สาวนี่เพิ่นเปย์โลด ท้าวคำเผิ้งนะ เพิ่นก็เลยลมโทรศัพท์นำแม่เพิ่น แม่เพิ่นบ่ให้เงินมื้อนั้นฮะ แม่เพิ่นบ่ฝากเงินมาให้ อยากให้แม่หั้นมาเรียนเอง ความเพิ่นจั่งร้ายแม่ <laughs> บัดนี้อยากให้แม่มาเรียนเองจั่งซั้น บัดนี้ไห้ บัดนี้เข้าไปลี้ไห้อยู่ในห้องน้ำ ท้าวคำเผิ้งฮะ <laughs> เพิ่นเข้าไปลี้ไห้อยู่ในห้องน้ำคือจั่งซั้น เพิ่นย้านหมู่ได้ยินเด้ เพิ่น เพิ่นย้านหมู่ได้ยิน เพิ่นก็เปิดน้ำ เปิดน้ำแรงแรง เพิ่นย้านได้ยินเสียงเพิ่นสะอื้นอยู่ในห้องน้ำ เปิดน้ำทั่งเอาทั่งเอา เพิ่นก็เปิดเพิ่นก็นั่งไห้อยู่ในหั้นแหละ แบบพระเอก เอ็ม วี เลยเพิ่นเฮ็ดโอ้ <laughs> คิดมาแล้วหัว มัน ขอเงินนำแม่บ่ได้ให้แม่มาเรียนเองแล้วก็ไห้ ไปไห้อยู่ในห้องน้ำย้านหมู่เห็นเด้เนาะสิไห้ให้หมู่เบิ่งก็บ่ได้เด้น่าอายหมู่เลยไปเรียน ว้ายจนวิชาชีพเลยเนาะ สิมาไห้ให้หมู่เห็นก็เสียฟอร์มเบิดแล้วเฟิงอะก้อย มาบัดนี้ก็ เพิ่นก็เฮ็ดคืออาบน้ำอาบหยังเด้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็ออกมา แต่หมู่รู้แล้วว่าเพิ่นไห้หั้นนะ เพิ่นออกมาหลายมื้อมาเพิ่นก็มาเล่าสู่หมู่ฟังโอ้ กูลี้ไห้อยู่ในห้องน้ำไดจั่งซั้นจั่งซี้แต่กี้หั้นนะมา บัดมาเดี๋ยวนี้มาเล่าให้หมู่ฟังเดี๋ยวนี้ฮะ ก็เลยรู้ประสบการณ์ของเพิ่นเนาะเพิ่นอัปเรื่องว่าเรื่องของท้าวคำเผิ้งก็ ก็สิเบิดเพียงเท่านี้เรื่องท้าวคำเผิ้งเนาะ อยู่นำกันก็ม่วนหั้นแหละสี่ห้าคน มีหยังก็กินนำกัน มาบัดนี้สิเล่าเรื่องท้าวคำแสงบัดนี้ ท้าวคำแสง ท้าวคำแสงบัดบ่แม่นเรื่องขอเงินเนาะท้าวคำแสงบัด เรื่องของเลาก็ เลาหั้น เป็นคนบ่มักนุ่งสลิป คือไป เตะต้อเตะบานอิหยังนำหมู่นี่เพิ่นบ่ได้นุ่งสลิปท้าวคำแสงหั้น เพิ่นก็นุ่งโส้งสะป้อนี่แหละเนาะสองสามซ้อนนุ่งใส่กันมันเพื่อบ่ให้มัน <laughs> เพื่อบ่ให้มันยานลงอะนะพี่น้อง เพิ่นก็ นุ่งหลายซ้อนนำกันนั่นแหละเพิ่น แนวเพิ่นบ่มักนุ่งสลิป เรื่องของเพิ่นน่ะบัดนี้มาหลายมื้อมาเพิ่นก็อาบน้ำแต่ละเทื่อก็หมู่ก็สงสัยเนาะ เป็นหยังคำแสงคือบ่มักตากสลิป มันเป็นจั่งใดคำแสงหมู่ก็เลยซอมเบิ่งบัดนี้ ยามเพิ่นนอนบัดนี้หมู่ก็คุยโส้งเพิ่นลง <laughs> มันก็บ่นุ่งสลิปพี่น้อง มันบ่มักนุ่งเนาะตอนสงสัยตอนคราวมันเรียน ประถมอิหยังหั้นน่ะมันบ่เคยนุ่งบ่หรือว่าแนวใดเสี่ยวคำแสงนี่ เพิ่นบ่มักนุ่ง โส้งสลิป มา มามื้อหนึ่ง รู้แนวนั้นเนาะท้าวคำเผิ้งรู้แนวนั้นว่าท้าวคำแสงบ่มักนุ่งโส้งสลิป ท้าวคำเผิ้งก็เลย พาท้าวคำแสงหั้นไปซื้อสลิปอยู่ตลาดดาวเรืองเนาะ มื้อนั้นเนาะ ออกมาก็นุ่งฮ้วยมันก็นุ่งมันก็อยากบ่อยากคักแหล้วเนาะเราบ่เคยนุ่งสลิปเพิ่น เพิ่นบ่เคยนุ่งเนาะ มา ก็นุ่งก็ไปซื้อก็เคยนุ่งเลยบัดนี้หั้นนุ่งจนฮอด มานุ่งหว่างปีสองพี่น้องเรียนปีหนึ่ง มานุ่งปีสองปีสามนี่กำลังนุ่งสองปีสองปีปลายนี่กำลังนุ่งสลิป กายนั้นมันบ่ได้นุ่ง <laughs> นับลงหลังมันบ่ได้นุ่งมันมานุ่งสองปีสามปีหลัง อันนั้นบักคำเผิ้งพาไปซื้อเดะ คันบ่มันบ่ดุงซ้ำ <laughs> บักคำแสงก็มันสิมีส่ำนั้นเรื่องบักคำแสงกันเรื่องอับอายมันกับผู้ โอ้มันเจ้าชู้เดะบักคำแสงนี่ก็ผู้สาวตีกันดุเดะตีกันญาติมันหั้นแหละ คำแสงคำเผิ้งนี่โอ้อันตรายผู้สาวขนาดพวกนี้ มาคำศรีบัดนี้ฮะคำศรีก็มาอยู่นำคำศรีอยู่บ้านพีนเนาะอยู่สะหวันนะเขตบ่คำศรีมาอยู่นำท้าวคำเผิ้งประมาณปีหนึ่งเนาะเลาไปเป็นทหารเลามาออกมาอยู่นำท้าวคำเผิ้งออกมาอยู่นำท้าวคำเผิ้งก็สิประมาณปีหนึ่งนี่แหละมาเฮ็ด YouTube นำท้าวคำเผิ้งเนาะมาอยู่มากินมาอยู่นำท้าวคำเผิ้งก็ฮักแพงกันนั่นแหละเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่แหละคำไหวก็รู้จักท้าวคำศรีก็ญ้อนท้าวคำเผิ้งเนาะรู้จักรู้จักกันว่าซั้นซะหมู่ต่อหมู่หั้นแหละเรื่องอับอายขายหน้าท้าวคำศรีนี่แม่นเรื่องอ้าวสิบ่ขอเว้าเนาะสิอธิบายไปเลยมีมื้อหนึ่งเนาะท้าวคำศรี <coughs> ท้าวคำเผิ้งก็สิฟ้าวไปโรงเรียนมื้อนั้นเนาะหรือว่าฟ้าวไปหลิ้นบ่ไปไสแหละเพิ่นก็ท้าวคำศรีเพิ่นเข้าไปอาบน้ำท้าวคำศรีท้าวคำศรีไปอาบน้ำมื้อนั้นก็นั่งเล่นโทรศัพท์นำคือสิแม่นเพิ่นปวดถ่ายบ่แนวใดเพิ่นก็ถ่ายหั้นแหละตามเบิ่งคือสิแม่นถ่ายแล้วก็แม่นอาบน้ำนะบัดนี้อาบน้ำแล้วเพิ่นก็ออกมาออกมาแต่ห้องน้ำเพิ่นก็มานอนเซยเล่นโทรศัพท์บัดนี้ฮอดโมงท้าวเผิ้งไปเข้าไปห้องน้ำไปอาบน้ำเนาะท้าวคำเผิ้งก็เข้าไปไปเห็นเรื่องเออเหออยู่ <laughs> แม่นหยังเนาะแต่แท้ท้าวคำศรีลืมกดชักโครกขี้แล้วลืมกดชักโครกพี่น้อง <laughs> ท้าวคำศรีท้าวคำเผิ้งก็ร้องวากวากไผขี้บ่กดชักโครกว่าซั้นโอ้ยคำศรีก็ตื่นแล้วเนาะออกมาแต่ในห้องน้ำใหม่ๆ <laughs> กูเองเสี่ยวกูเองเสี่ยวขี้บ่ได้กดชักโครกกูลืมกูลืมเสี่ยว <laughs> โอ้ยอยากหัวเนาะขี้บ่กดชักโครกบ่แม่นเทื่อเดียวพี่น้องสองเทื่อท้าวคำศรีลืมลืมอีหลีจักเลาอยากเฮ็ดใส่ท้าวคำเผิ้งให้ท้าวคำเผิ้งล้างขี้ให้เลาบ่ก็ยังบ่รู้ <laughs> ท้าวคำมีสองเทื่อจื่อแต่เทื่อเดียวตอนเพิ่นเล่าให้ฟังท้าวคำเผิ้งเล่าให้ฟังก็สิเบิดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องท้าวคำศรีท้าวคำเผิ้งท้าวคำแสงยูทูบเบอร์เพิ่นเนาะมาขายหน้ายูทูบเบอร์มื้อนี้ฮะอ้าวผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อหมู่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว คำไหว คนโก้แหน่เด้ออยากให้บ่าว คำไหวเล่าเรื่องใดเนาะก็คอมเมนต์มาบอกอีก <laughs> ส่ำนี้ก็หมู่ก็คือสิอยากหายเอาแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้